สวัสดีค่ะน้องรักนะคะ
วันนี้น้องออกัสจะมาทำอะไรคะ
ป้อนนมกระรอกค่ะ
ป้อนนมกระรอกกระรอกออกัสชื่ออะไรคะ
โฟกัสค่ะ
ตอนนี้น้องออกัสก็อยู่ที่ทำงาน
ไปค่ะ
ที่ทำงานใคร
อัมปาค่ะ
ป๊าป๊าค่ะ วันนี้น้องออกัสมาทำงานกับป๊าป๊านะคะ น้องออกัสจะมาทำอะไรคะ
ป้อนนมกระรอก
ป้อนนมน้องกระรอกนะคะ ทำดีๆค่ะ
ให้เช็ดปากเหรอ
ค่ะ
ไหนเลยไหนเลย ไหนเลยน้องกระรอกอ่ะ
น้องกระรอกกินใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ขอกินได้ดิ
นี่น้องต้องบีบเข้าไปนะคะ อ่ะ
เรากิน
น้องอิ่มนะคะ ตอนนี้น้องอิ่ม น้องไม่หิว เดี๋ยวน้องออกัสจะมาป้อนให้ดูใหม่นะคะ ตอนนี้น้องอยากนอนใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องออกัสต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมเลยค่ะ
กดไลค์
กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์แล้วก็ กด subscribe ให้น้องออกัสด้วยนะคะ
ขอบคุณนี้โฟกัสไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ให้เข้ามาดูในนี้
เด็กดักเข้ามาดู
เข้ามาดู
น้องออกัสนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย